เฮ้ย
Company?
ไอ้เจ๊มึงระวังไอ้โอ้
CJ, get in here. Oh, there you go.
เฮ้ย
Some cover that
อะไรวะเนี่ยเชี่ยมันให้กูมาบวกใครวะเนี่ย
Those fools, CJ.
ใจเย็นน้อง
Big smoke. You make big mistake. Watch yourself, CJ.
ดาวหนึ่ง
CJ, take the right and cover
เฮ้ยกูยิงอยู่เฮียมึงอย่าบ่นไอ้สัตว์
That's my dog.
โอ้โหมันให้เรามาบุกธนาคารนะผู้ชมโว้ย เอาแล้วครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม Dinnyp คนอีสานกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ มาอยู่ในเกมทางด้านของ GTA San Andreas กันอีกแล้วนะโอ้ยรู้สึกว่าเสียงเกมดังไป ลดเสียงกัน เราก็มาอยู่กับซีรีส์ของไอ้ดำกันอีกแล้วนะไอ้ดำที่วันๆแม่งทำแต่ภารกิจหัวหน้าแม่งไม่ทำเชี่ยอะไรเลยนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเดินภารกิจกันต่อนะครับ ไปไปไปครับน้องๆจอดนี้หารถเลยนะหารถก่อนเราไม่อยากใช้รถส่วนตัวเรานะ เอาแล้วคันไหนดีเอ่ยหูยเรียกชมเพียบเลยเรียกชมเป็นตลาดเลยนะครับ เฮ้ยพวกนี้แม่งมีปืนมา ฆ่าแม่งดีไหมเนี่ยเอาปืนแม่งเลย เฮ้ยท่านผู้ชมรถมอไซค์คันนั้นน่าเอานะรถใครวะน่ะรถตำรวจวะ ขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมผมอาจจะเป็นหวัดนิดหน่อย โอ้ยเอารถคันนี้ดีกว่าแม่งไม่ต้องเรื่องมากหรอก ไปเลยครับน้องเราก็ไปรับภารกิจโอ้ยอะไรเนี่ย เวอร์อยู่ไร ช่างแม่งเถอะ กูไม่ชอบเว้ย ไปเราไปรับภารกิจที่โอ้ยเสาไฟฟ้าแม่งใหญ่เกิน ไปไปครับนอนๆไปครับไปครับ โอ้ยรถแม่งขวางทางยังวะ ถึงแล้วครับนอนๆไปลงเลย มาดูกันว่าภารกิจวันนี้เราจะได้เป็นภารกิจอะไร อะไรจูดมัน เฮ้ยมีใครอยู่ปะวะ พอดีกูอยากเล่นบาสว่ะขอโยนสักลูกได้ไหมเนี่ย ก๊อกก๊อกก๊อก
Hey, CJ!
เฮ้ยมึงมาทำเหี้ยอะไรดำกูอยู่นี่
What's happening, Smoke?
เอ้ามึงมาทำอะไรอยู่ตรงนี้วะพวก
Yeah, you drive.
All right.
อ๋อนี่รถมึงเหรอมึงกำลังซ่อมรถเหรออ๋อ อะไรเนี่ยมันให้กูไปไหนปะเนี่ยโอ้โหแม่ง ให้ ขับรถเต่า ทำไมรถไอ้อ้วนนี่แม่งมึงไม่หารถที่มันแรงๆกว่านี้วะพวกมึงเอารถเต่ามาน้ำเชี่ยเลยเนี่ย เฮ้ยเราจะเข้าบ้านคนอื่นทำไมวะ ไปไปไปไกลไหมเนี่ย อยู่ไหนวะ มันให้เราไปที่ไหนวะท่านผู้ชม อ๋อตรงนี้ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่
Shit about to go down, Paul.
เฮ้ยหลีกไปดิเฮียโอ้ยมึงจะลงมาหาเรื่องกูเหรอ กูมีปืนนะมึงไหวเหรอ
Rush? Now, all my life, I've been
เฮ้ยไอ้ดำวันนี้กูจะให้มึงไปทำภารกิจอีกแล้ววะ ภารกิจเชี่ยอะไรมึงวะไอ้อ้วน เฮ้ยไอ้ดำมึงขับดีๆนี่ได้ครับลูกพี่
gets laid out by some Russian
ลูกพี่อ้วน
For real?
ดิฟ พี่ดิฟเลยน้องมา มันให้กูมาตรงนี้อีกแล้วเหรอมึงมาทำเชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไอ้เจ๊
Cole, before I walk in there, I just need to know you down.
เฮ้ย ไอ้ดำมึงเห็นไอ้เจ๊คนที่ผ่านหน้าเราไหมวะ
Way back.
อ๋อเขวนทำไมวะมึงมีปัญหาเหี้ยอะไร
Talking about that's my
อ๋อแน่กูว่ากูแจบต่อน้องเขาหน่อยวะพวก
Come in there blasting.
เฮ้ยมึงนี่มันหน้ามั่วจริงเลยนะไอ้อ้วน
Hey, baby. Want company?
เฮ้ย ไอ้เจ๊มึงระวังไอ้โอ้
CJ, get in here. Oh, there you go.
เฮ้ย
Some cover that
อะไรวะเนี่ยเชี่ยมันให้กูมาบวกใครวะเนี่ย
those fools, CJ.
ใจเย็นน้อง
Big smoke. You make big mistake. Watch yourself, CJ.
ดาวหนึ่ง
CJ, take the right and cover
เฮ้ยกูยิงอยู่เฮียมึงอย่าบ่นไอ้สัตว์
That's my dog.
โอ้โหมันให้เรามาบุกธนาคารนะผู้ชมโว้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ยิงดีๆปั๊บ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  แตกหนึ่ง แตกสอง แตกสามโอ้ยตำรวจแม่งเยอะเกินนะผู้ชมแตกสี่ แตกห้า เฮ้ยระวังระวังไอ้อ้วนไอ้อ้วนมึงพากูมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ยกระสุนกูจะหมดแล้ว ดาวอีกหนึ่ง กูชาร์จแม่งเลยละกัน ออกมาไอ้น้อง ไอ้อ้วนมึงยิงมันดิ เจอกู มันแตกหมดแล้วเหรอวะเฮ้ยเสื้อเกราะเสื้อเกราะท่านผู้ชมเอาเกราะก่อน ไอ้อ้วนไอ้อ้วนใจเย็นน้องพี่เอาเกราะแป๊บนึง มาพี่ได้เกราะแล้วน้องมันอยู่ไหน มึงแตก
Here, baby.
ไอ้เหี้ยมันยังมีคนอีกเหรอวะ
Stick real close,
โอ้ยไอ้เหี้ยเต็มเลย
Head down the ass.
แตกหนึ่ง
Shit in here.
You and your
แตกสอง
friends are dead men.
ไอ้อ้วนกูช่วยเพื่อน มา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 ดิวะ มาดิกูอะมือปืนมีนายเว้ยน้อง แตกหนึ่ง อีกสอง อีกสามหมดตี้ว่ะเพื่อน
Time to return the favor, baby.
เฮ้ย
Get off.
ไอ้ดำเร็วขึ้นตามหลังกูมา ไอ้สัตว์มึงนี่พากูมาโดนเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้อ้วน บุกที่ไหนไม่บุกแม่งบุกธนาคารบุกตำรวจ มึงดูดิตำรวจแม่งเต็มเลยมึงไม่เห็นเหรอเฮ้ยมันตามพวกกูมาแล้ว
Waste any
ได้เพื่อนกูยิงอยู่กูยิงอยู่ ไม่ไงเจอกูไอ้เหี้ย ตามกูมาทำเหี้ยอะไรไอ้อ้วนเร็วมึงรีบขับน้อง
Damn, look at all this traffic.
เฮ้ยรถคันนั้นมันตามเรามาเมาใช่ไหม
Coming through.
โอ้ย ใช่จริงๆด้วยท่านผู้ชม เราต้องขัดขวางรถคันนี้นะ
Tight, baby.
เฮ้ยไอ้อ้วนไป โอ้โหเหี้ยมีการมานั่งเหาะด้วยแตกหนึ่ง กูยิงล้อมันอยู่กูยิงล้อมันอยู่เหี้ยล้อมันสะบัดดิ เฮ้ยรถบัสรถบัสใจเย็นน้อง มาดิมาดิ
I'll never diss public transportation
ไอ้อ้วนรีบขับน้องมึงอย่ามวยนี่ก่อน
Block.
โอ้โหเต็มเลยเหรอแล้วมึงไม่ขับไปละไอ้เหี้ย
Look, Carl, all I know is they real pissed with us right now.
เฮ้ยโดนยิงอย่างไหนอะ
I got an idea.
ด้านหน้ามีเหรอ เจอกูเจอกูมามามา มึงขับไปสิเออซิ่งไปเลย
About that. I know a way out up past Grove
โอ้ยพวกตำรวจ
Watch out.
เอากูยิงล่วงมันอะมาดิ
Smoke is more bike.
มาดิ
Fucking brains out, CJ.
มาดิล่วงอีกหนึ่ง มาดิน้องมา มาดิมาดิ โอ้โหเหี้ย นี่แล้วพี่มาโคตรเฟี้ยวขออนุญาตครับ เปิดเป็นลูกปกนิดนึงนะครับ เฮ้ยพวกลูกกระจอกแม่งตามมาเต็มเลยน้อง ขออนุญาตแคปเพื่อเป็นลูกปกนิดนึงครับ โอ้ยตำรวจเต็มเลย
We ain't dead, and your trigger
มึงถอยไปอ้วนมึงซิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหม
screwed up on this thing. I can't get no speed.
เร็ว ผมต้องจัดการในรถมอเตอร์ไซค์ก่อนนะท่านผู้ชม
From now on. Watch out back.
เลยรถคันนี้แม่งโอ้ยรถใหญ่เนี่ยยิงล้อเราต้องยิงล้อมันนะคนดู
Oh shit.
เฮ้ยไอ้คันนี้แม่ง มึง ขับไปอ้วนน้องรัก
Don't tell me
รถมันจะระเบิดแล้วอ้วน ขับเร็ว
Get us up that ramp, Smoke.
มาดิมาดิเจอกูเจอกู ระเบิดดิระเบิดอีกหนึ่ง มาดิมาดิ ไอ้อ้วนรีบขับน้อง แตกหนึ่ง ดับอีกหนึ่ง ล่วงล่วง
Go around him, man. Screw that. We taking the
เร็ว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 ไอ้อ้วนเร็ว โอ้ยพวกนี้นี่ปล่อยกูไปเถอะ อะไรอะ โอ้โหแล้วพี่มาแรงแซงทางโค้งนอนๆโอ้โหโคตรเท่ขออนุญาตแคปเป็นปกเลยนะครับ โอ้โห
Shoot out the gate.
ตำรวจ ถ้าไม่มาทั้งกรมฐานะก็หยุดพี่ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยแต่แม่งมาเต็มเลย โอ้โหเยอะมากเยอะมาก
Man, I used to hate this tunnel when we was kids.
เจอกูยิงเจอกูยิงเลย
We still got company. Don't these guys ever give up?
โอ้ยเร็ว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  โอ้ยยิงถังแดงถังแดง นี่อ๋อเราต้องจะกะยิงถังแดงนะท่านผู้ชม มาดิมาดิเจอพี่ยิงเรื่อยๆน้อง
Smoke? Man, we better split up.
เฮ้ยไอ้ดำเหมือนน้ำมันหมดว่ะ ฮะมึงบอกว่าอะไรนะ น้ำมันหมดไอ้เหี้ย
Yeah, sure. Listen, we can't hang around here.
อ๋อ
See you later, homie.
มึงพากูมาวันเนี้ย กูเกือบตายแล้วเห็นไหม เอาน้ำมันไม่ได้หมดนี่หว่า โอ้โห mission สำเร็จนะครับ โอ้โหเหี้ยซึ่งวันนี้แบบ งานหนักมากเลยนะคนดูงานแบบโอ้โห มันพาเราไปบุกตำรวจไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอ้วนนั่นน่ะ แบบโคตรเถื่อนเลยท่านผู้ชม โอ้ยเว้ยตำรวจตำรวจไอ้เหี้ยยังไม่พ้นอีกเหรอ มันพาเรามาบุกตำรวจวันนี้ก็ ถือว่าเรายังผ่านไปได้ดีนะท่านผู้ชม โอ้เกือบไม่รอดอ่ะเป็นภารกิจที่ยากเอาเรื่องเลยนะ ดูดิท่านผู้ชมดูเลือดผมดิเกือบตายอ่ะ ดิบก่อนดิบก่อน โอ้ยภารกิจนี้เราก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคนดู เฮ้ยตำรวจตำรวจครับ ใจเย็นครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับ โอเคแล้วก็พ้นโทษจากตำรวจแล้วนะท่านผู้ชมเราก็มา save กันเลยดีกว่า ภารกิจนี้ก็ จบกันไปได้ด้วยดีนะครับก็ สำหรับ part นี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะก็ นั่นแหละ save ไปก่อน อ่ะ สำหรับ part นี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับคุณดูก็ ก็อะไรวะ ก็ฝากท่านผู้ชมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ฝากกดชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ผมกันด้วยนะเพื่อเป็น กำลังใจแรงบันดาลใจให้ผม ก็ อะไรวะก็ฝากติดตาม part หน้ากันด้วยนะภารกิจนี้ไอ้ดำมันก็เอาจัดเลยอะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับ